Forward Your Challenge ไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเรื่องนี้จะเป็น challenge ของคุณได้หรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นที่จะไปพูดถึง challenge หรือไม่ challenge เนี่ยต้องมาทวนชื่อเพลงกันก่อนนะคะ ก็ล่าสุดที่เราจบไปเมื่อกี้นี้คืออ้าวก่อนหน้านั้นพี่ไม่หล่อลวงค่ะ ฉลามชอบงับคุณนะคะ ถ้าจูบได้เพลียงเพลียงอะไรล่ะนั้นมันคือตัวที่มันอยู่ในน้ำใช่ไหมกวงเพลียงน่ะ
ครับเปลี่ยน
<laughs> จะจูบเพลียงทำไมวะ <laughs> ถ้าจูบได้เพียงหนึ่งครั้งนะคะ ประตูอากาศแล้ววันดีๆทำไมถึงเปิดเพลงนี้ เพราะมีคนบอกว่าวันนี้น่านอนสำหรับบางคนเขารู้สึกว่าอากาศมันดูสบาย ถ้าฝนประมาณนี้เรื่อยๆก็สบายสำหรับบางคนแต่สำหรับบางพื้นที่เขาไม่มีเวลาจะคิดนอนเลย อันนั้นก็น่าเห็นใจกันเลยทีเดียวนะคะ คิดถึงแล้วเราเริ่มต้นกับณหน้าทองสวัสดีชาว EFM นะคะ สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
บ่าย 3 โมงกับอีก 36 นาทีกับวันที่อื่นๆ เมื่อวานเนี่ย ที่เขาบอกพายุจะเข้าตั้งแต่4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าอ่ะหรือจะเร็วขึ้นอาจจะเป็นทุ่มหนึ่งแต่ปรากฏว่าก็ทุ่มหนึ่งยังไม่มานะ
อืมอือฮึ อืม
เริ่มมาตอน4-5 ทุ่มจริงๆมาตอนดึกแล้วไม่ได้มาแรงนะคะ
ใช่ๆอืม อืม
มาเรื่อยๆมาไม่เลิก
แต่นานทีเดียว อืม
บางทีอ่ะมันก็เหมือนเวลาเราอยู่กับคนที่ขี้โมโหอ่ะ บางคนชอบคนที่โมโหตูมเดียวแล้วจบ
อือฮึ
แต่บางคนแบบไม่ชอบแบบมาตูมเดียวแล้วรับไม่ทัน
อืม
งุกหงิกงุกหงิกไปทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆดีกว่าแต่ถ้าสภาพอย่างนี้เอาไงอ่ะ
อือฮึ
มัน เนาะมันก็บอกไม่ได้อ่ะ
จริง
มันไม่ดูไม่จบอ่ะ
เออมันเฉอะแฉะไปหมดทั้งวันไม่หยุดสักที
เนี่ยตั้งแต่นี่มานี่ยังไม่หยุดเลยนะ
ครับ
นี่ฝนยังไม่หยุดเลยนะคุณผู้ฟัง แต่ว่าถามว่ามันแรงไหมข้อดีคือมันไม่แรงจริง ๆ เราก็ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่น ๆ เป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเมื่อตอนบ่ายโมงนะคะ ก็แน่นอนค่ะอัปเดตกันหลายข่าวกันเลยทีเดียวว่าศูนย์กลางพายุนูโรเนี่ยไปอยู่ที่มหาสารคามถูกไหมคะ ก็เพราะฉะนั้นก็ แถบนู้นนะแถบภาคอีสานในหลายจังหวัดก็ต้องเฝ้าระวังกันมากขึ้นพอสมควร แต่ว่าอย่างน้อยความแรงมันก็ลดลงใช่ปะที่เมื่อวานเราไล่กันว่ามันเป็น depression โซนร้อนหรือว่า ไต้ฝุ่นถูกไหมไต้ฝุ่นเนี่ยตัดทิ้งไปเลยถูกปะ
ใช่ครับ
โซนร้อนเนี่ยเบาลงแล้วตอนนี้เหลือเป็นแค่
อืมใช่
depression นะคะ เพราะว่า ถ้าจะบอกว่าหนักๆเมื่อวานที่เราไล่ตัวเลขกันอะ
ใช่ครับ
60 กว่าถึง100กว่า100กว่าถึงไม่เกินเท่านี้เกิน100กว่าฮะ อเมริกาค่ะฟลอริดาซัดไป200กว่า
อืม
อพยพไป2 ล้านคน
แล้วลูกใหญ่ๆด้วยนะเขาไม่ใช่ลูกเล็กๆนะเวลอืม
มีตาแบบเหมือนวันที่เราพูดเรื่องตาพายุอ่ะ
ใช่ครับน่ากลัวมากอืม
มันมีจริงๆแบบมันแล้วเขาถ่ายเทียบเลยว่าเมื่อก่อนถนนเส้นนี้ตอนที่ปกติเป็นแบบนี้ วันนี้เป็นแบบนี้
อือฮึ
คือ climate change มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากนะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันใกล้จริง ๆ ก็ ดูแลเท่าที่ดูแลได้นะคะเราก็จริงๆอ่ะเราเปิดวิทยุมาเราก็ไม่อยากทักทายด้วยเรื่องของความเศร้าไหม
อือฮึ
เราก็อยากจะถามเป็นภาษาอังกฤษที่แปลเป็นไทยแล้วว่า วันนี้คุณสบายดีไหมคะวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะคุณกวง
อืม
วันนี้คุณผู้ฟังเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทั่วๆไปครับ
อ่ะอย่างน้อยยังได้ทั่วๆไป
ใช่
อ่ะทั่วไปเราจะรู้อยู่กับใจว่าทั่วไปของเราเนี่ย
อืม
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ0 ถึง
อืม
10คุณให้กี่คะแนนคะ
ให้ประมาณ7ไม่ดีไม่แย่อืม
ไม่อุ้ย7นี่เยอะนะ
เยอะๆ
เยอะนะ7 อ่ะเพราะฉะนั้นถามคุณผู้ฟังค่ะวันนี้ถ้า0ถึง
อืม
10คุณให้ตัวเองที่เท่าไหร่อ่ะดีไหม มันก็เป็นการเช็คตัวเองป่ะเพราะว่าอะไร อยากจะบอกว่าเอาจริงๆเวลาที่เราคุยกับใครบางคนหลายๆครั้งนะเราจะรู้สึกว่าตอนนี้คนไม่ค่อยกล้ามีความสุขก็มีนะ หรือถ้ามีก็ต้องมีเบาๆไม่กล้าบอกคนเพราะเคยโดนเบรกไง
อือฮึ
พอจะมีความสุขก็จะมีคนแบบมาทักนิดนึงว่า จะมีความสุขเหรอคนอื่นเขายังทุกข์อยู่เลย คนอื่นเขายังลำบากอยู่เลยอะไรแบบเนี้ย
อือฮึ
แบบ เศรษฐกิจไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ได้เธอยังจะมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเหรอคือมันก็ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงอะเนาะ
อืมๆๆ
อันนี้ในมุมของอ้อมนะคะคุณผู้ฟังจริงๆคนเราควรจะมีความสุขนะ
อืม ชีวิตอะนะ
หรืออย่างน้อย อยู่กับทุกข์ได้
อืม
มันคือไอเดียแต่ถ้าทำได้มันก็จะดี
อืม อือฮึ
คือมันไม่ได้แปลว่าการที่เรา สนใจเรื่องของสังคมกระบวนการบางอย่างในสังคมที่เกิดขึ้นหรือเราสังเกตเห็นว่าสังคมมันมีทั้ง บวกลบถูกใจไม่ถูกใจหรือว่าน่าเห็นใจหรือไม่เห็นใจแล้วมันจะทำให้เรามีความสุขไม่ได้ปะ
อืม อือฮึ
มันต้องแยกกันก่อนว่า มีความสุขไม่ผิด
อืม
เพราะว่า เขาเรียกอะไรอะ ความเป็นไปของสังคมกับความสุขอะมัน เรามีความสุขได้ โดยที่เราก็สังเกตความเป็นไปของสังคมได้
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะเพราะว่าเคยมีพอมันโดนคนพูดอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไม่กล้าที่จะพูดออกมาแล้วว่าเขามีความสุขในพี่กวง
อืม
ใช่ปะเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าใจกันนิดนึงว่ามันคนละส่วนไหม การมีความสุขไม่ได้แปลว่าไม่ลำบากนะคะ
ครับ
ถูกไหม
อือฮึ
การมีความสุขไม่ได้แปลว่าไม่ลำบาก บางคนอาจจะถูกมองว่าแหมก็เธอไม่ลำบากเท่านี่
อืม
รู้ได้ไงอ่ะเขาอาจจะไม่โชว์ก็ได้
อืมจริง
บางคนอ่ะป่วยมากกว่าใครเลยนะ
อือฮึ
ใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
หรือเขาก็มีความลำบากมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่บังเอิญว่าเขาเนี่ย มีการเปิดรับ
อือฮึ
และได้ทันสังเกตความสุขเล็กๆของเขาที่มันมีใช่ไหม
อือฮึ
แล้วเผลอๆไอ้ความสุขเล็กๆตรงนั้นอ่ะมันช่วยนะคะมันกลับมาช่วยต่อความรู้สึกของเราอ่ะ แล้วมันทำให้ตัวเราเองก็ไม่เผลอไปเอาความทุกข์ของเราหรือความลำบากของเราอ่ะ ไปเผลอกดดันคนอื่นด้วยถูกไหมคะ
อือฮึ
แบบไม่รู้ตัวใช่ป่ะ ว่าฉันทุกข์อยู่เธอต้องเห็นใจฉัน
อือฮึ
แต่เพราะเขามีโมเมนต์ที่เขาสุขได้ไงใช่ป่ะพี่กวง
อืม
คือความทุกข์ก็ทุกข์นะ แต่สุขก็เห็นน่ะ
อืม
อ่ะใช่ป่ะ
ถูกๆ
มันต้องแยกกันไอ้ลำบากมันก็เรื่องนึงนะ
อืมถูก
เพราะฉะนั้นนะคะจริงๆแล้วถ้าใครจะไม่เห็นความสุขไม่รู้สึกถึงความสุขของตัวเองก็ไม่ผิดนะ
อืม
ถ้าจับหามันไม่ได้ไม่ผิด
อืม
ฝึกก็ได้ ลองมองก็ได้หรือถ้าจะแย้งว่าไม่อ่ะฉันจะมีความสุขไม่ได้จนกว่า
อือฮึ
โลกนี้จะมีความสุขก็ไม่ผิดอีกแต่ ถ้าคนอื่นมีความสุขเราอย่าห้ามหรือเปล่า
อืม
ใช่ปะ
จริง
เราอย่าไปห้ามถ้าเขาจะมีความสุขเล็กๆของเขาบ้าง
อืม ใช่
ให้เขามีความสุขไปเถอะค่ะ
อืม
อย่างน้อยก็ดีกว่าเขาทุกข์เนาะ เนาะ
ถูก
ถ้ามองให้มันยิ้มยิ้มอ่ะ
อืม
วันนี้กับข้าวอร่อยไหมล่ะ
อืม เนาะมันมีความสุขได้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันนะอืม
คือรู้สึกอย่างนั้น
อืม
อย่างวันนี้เราทำธุระได้แบบ ปกติที่เราไม่เคยทำอะไรเองอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆเราทำขึ้นมาได้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรามีความสามารถที่จะทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน
อือฮึ
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่พอไปเล่าใครแล้วเขาจะบอกว่าเรื่องแค่นี้เองเหรอ
อืม
ก็เรื่องแค่นี้ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันไง
อือฮึ
ใช่ปะสำหรับเราบางทีเรื่องแค่นี้เองบางคนบอกว่าจัดวิทยุโห
อือฮึ
เราอาจจะบอกแค่นี้เอง
ครับ
แต่ไปจ่ายบิลสำหรับเราอาจจะแบบโหเรื่องใหญ่ว่ะ
อืม
ใช่ป่ะพี่กวงเพราะฉะนั้นความสุขของคนแต่ละคน
ใช่
มันไม่เหมือนกันถ้าคุณหาความสุขเล็กๆได้ให้ตัวเองนะคะ
ใช่ครับ อืม
แล้วไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วมันทำให้ตัวคุณน่ะ ยิ้มได้และต่อความรู้สึกตัวเองได้ทำนะคะ
พุทโธ